ถ้ามาเช้าๆนี่จะได้แบบลูกสวยๆนะครับ โหเนื้อเต็มเนื้อแห้ง
โลสี่ได้เนื้อ
เนื้อ โลเกือบโล6
Audio Jungle.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเฮียต้นชาแนลนะครับวันนี้เราจะมาถ่ายทุเรียนเฮียรักกันอีกแล้วนะอยู่ที่รามคำแหง166นะครับกับทุเรียนเฮียรักนะครับ ทุเรียนเกรดพรีเมียมนะครับ 3A นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า ทุเรียนของเฮียรักเป็นยังไงบ้างครับไปกันครับ นี่นะครับทุเรียนที่นี่นะครับจะเป็นทุเรียน หมอนทองนะครับวันนี้เป็นจันทร์หรือว่าเป็นระยองครับเฮีย
ระยองครับผม
วันนี้เป็นระยองนะครับนี่เกรด 3A นะครับ ใครที่เข้ามาแล้วนี่ เนื้อสวยๆเปลือกบางมาก
บางมากเลยครับ
เนี่ยเปลือกบางมากเลยนะฮะ เนื้อไม่เละไม่แฉะนะครับ
เป็นมัดๆเลย
แต่ตอนนี้ก็จะขายอยู่3คนนะครับเริ่มจากนี้พี่อุดมนะครับใครที่เข้ามาแล้วก็มาติดต่อที่พี่อุดมเลยพี่อุดมจะเป็นคน
จะรูนหรือว่าจะรูน
<laughs> จรูนของชิเน่
เขาที่นี่คนเดียว
<laughs> คนเรียกจรูนกันหมดเลยเหรอฮะ
ไม่ครับเรียกอุดมแหละครับ
<laughs>
แต่พี่ชินเน่เรียกคนเดียว
อ๋อมีชิเน่เรียกคนเดียว <laughs> ทีนี้ก็จะเริ่มเปิดขายตั้งแต่ประมาณ 10 โมง 11 โมงนะครับเป็นต้นไปนะครับจนกว่าของจะหมดนะครับถ้าเป็นวันธรรมดาเนี่ยก็ จะหมดช้าหน่อยนะครับอาจจะค่ำๆ6 โมงอะไรอย่างนี้นะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับก็จะ4 โมง 5 โมงเย็นก็หมดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะขายอยู่3คนนะครับมีเฮรักอยู่ตรงโน้นนะครับมีเจ๊ปรางนะครับ ลูกค้าก็มากันเรื่อยๆเลยนะครับ อย่างนี้จ้ะนี่รับกี่ลูกครับวันนี้
ไปซื้อลอตเตอรี่ไหม
นี่ส่วนมากก็จะ
ห้ามครับ
เนื้อที่นิยมกันก็จะเป็นกรอบนอกนุ่มในอะนะ
อันนั้นอันนี้
เขาเรียกว่าเนื้อไก่ฉีก
อ๋อว่าบอกมาซื้ออันนี้
เออมาซื้ออันนี้ ไกลไปได้กับมากินเด็ก ป้องกันกับของไอ้นี่
พี่มาจากไหนนะ คลองตัน ผมว่าแล้วพี่ไม่ไปมันคลองมันตัน เลยมาทางนี้
นี่นะ เดี๋ยวเราไปดูกับเฮียรักฝั่งนู้นกันบ้างนะครับ
ฮะ
เนื้อสวยๆนะครับ
มา
ลูกนี้กี่กิโลฮะนี้
ลูกนี้3 โล 7
3 โล 7
ใช่ไหมมี3 7กับ3 4
โหแต่ภูใหญ่มากนะมันขึ้นมาแบบนูนมาก
มันเป็นเนื้อล้วนๆมาดูภูกันพี่
เนื้อล้วนๆใช่
ลองตั้งดูดิ
3 โล 4ได้เนื้อ
เนื้อ โลเกือบโล6 3 โล 4นี่โล 6นี่ครึ่งหนึ่งนี้ได้แต่ว่าได้เนื้อเยอะมากนะฮะ
พิเศษมาก ผมมาดูฟูนี้
นี่ดูภูนี้แบบโหใหญ่มาก ใหญ่สุดแล้วหรือเปล่าฮะวันนี้ที่ถ่ายที่แบบ เอาวันนี้
ลูกใหญ่ไปแต่เช้าแล้ว
ถ้ามาเช้าๆนี่จะได้แบบลูกสวยๆนะครับ โหเนื้อเต็มเนื้อแห้ง สวยมาก นี่ลูกค้ามาจากที่ไหนกันบ้างครับเนี่ย
การ
มาจากคลองตัน ส่วนมากลูกค้าที่นี่จะมาไกลๆทั้งนั้นนะฮะ มีมาจาก คลองตันมีวันนั้นมีปลาพระราม3มีปทุม เปลือกบางทุกลูกเลยนะฮะเนี่ย เนื้อสวย
อ๋อจ้ะพอดีหนูติดลูกค้าหน้าร้านอยู่
พี่ยังไม่ได้เนื้อมีไหมครับ
จ้ะเดี๋ยวยังไงส่งที่อยู่มาเลยค่ะ
ยังไม่ได้เนื้อทางนี้นะครับพี่
ถ้ายังไม่ได้ติดต่อทางนู้นเลยครับ
เอา
ใช่ค่ะเดี๋ยวหนูเช็คค่าส่งให้ค่ะ จ้า
เนื้อยังสวยเหมือนเดิม
เนื้อไก่ครับ
เรียบร้อยจ้า1,349ค่ะ
อ๋อ
เอาสั่ง
นี่รับ2ลูกนะฮะ นี่อันนี้ได้เนื้อ โล 6เหมือนกันนะครับ เท่ากัน ลูกนี้เท่าไหร่นะ3 โลเท่าไหร่นะ
ไอ้37กับ3เท่าไหร่นะ
37
ฮะ เท่าไหร่นะ
1,349ค่ะ
349
แต่เมื่อกี้ผมลองชิมแล้วเม็ดเล็กมาก มีแต่เนื้อ
บำรุง ตับก่อนตอนเย็นค่อย ต่อด้วยแอลกอฮอล์
ลูกนี้
28
2 โล 8 โอ้
บัญชีอะไร
37
38กับ
407
มา
0 3
แกะต่อเลย
นะฮะ
อ่ะ
92 8
ดูนี่มาดูลูกนี้อีก
40
โอ้อันนี้ใหญ่มาก
407035 9289
แล้วก็จะแบ่งเป็นภูๆก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวพี่ขยับรถคันนี้นะเฮีย ให้ขยับรถจอดฝั่งนั้นได้ไหมเฮีย
อะไรนะคะ
เดี๋ยวป้าจะลงของ ไปแกะไว้รอครับ
มีจ้า ลูกเล็กน่าจะ2 โล 2 โลกว่า2
มาแล้ว
โล 6 2 โล
โห
7ประมาณเนี้ยค่ะ
เนื้อเต็มภูมาก
มีค่ะมี
เท่าไหร่นะ300เท่าไหร่นะ
จ้า
300เท่าไหร่ 349 349
อันนี้โอนมาเท่าไหร่
เนื้อเต็มเต็มทุกภูเลยนะฮะอันนี้
พี่โอน1,000เอาวะ เดี๋ยวส่งสลิปให้
เข้าแล้วค่ะ ทอนจ้า ขอบคุณค่ะ
นี่ คุณภูเล็กแต่ก็เนื้อเต็มนะนั้น
โอเคครับพี่ขอบคุณครับจัดไป2 ลูกนะครับ
ไหนน้องโบไปไหน
ค้าประจำ
ลูกค้าประจำนะฮะ <coughs> มาที่นี่ยังไม่เห็นมีใครซื้อต่ำกว่า2ลูกเลยนะฮะ
อันนี้คนที่สองแล้วเหรอ
ใช่ครับ
ไวจัง
<laughs>
พ่อค้าน้ำยาดีนะ
พ่อค้าสุดยอดเลยครับ
ยอดเลย
ถ้า
ผมใช้33
ช่วงโควิดมันได้พักผ่อนเยอะไง
มีเวลา
ใช่ครับร่างกายก็แข็งแรง
<laughs> เนื้อสวยนี่
ไงพี่
นี่
เป็นไงล่ะ
โอเค
เป็นไงล่ะแล้วก็ไป 2 ลูก
แจ่มหมด <coughs> ลูกค้ามาซื้อที่นี่นี่ติดใจก็ทุกรายนะ
ตีกันไหม ยกขั้ว
นี่ ฮะ เนื้อเยอะๆ
มันเป็นมัดเป็นมัดเลย
เนื้อเท่าไหร่ฮะลูกนี้
โลครึ่ง
โลครึ่ง
คุ้มไหมเฮีย
3 โล7 6 โล8 6 โลครึ่ง 1,235ค่ะ
นะครับ ถ้ามาที่นี่นะครับนี่ตอนนี้จะหมดแล้วนะครับทุเรียน ก็ถ้าใครสนใจนะครับอยากมาชิมทุเรียนเฮียรักษ์นะครับก็มาได้ที่ รามคำแหง166นะครับผมตรงเข้ามาประมาณ100 เมตรนี่
แยก
อยู่ทาง
สี่นะ
แยก4ใช่ไหมฮะ
ขวามือ
อยู่ตรงแยกพอดีเลยอะตรงข้ามกับเซเว่นนะฮะเห็น
แต่ได้ทุเรียนแต่ทุเรียนร้านแถวนี้เยอะนะพี่
อ๋อ
แค่รักก็
ให้สังเกตดีๆนะครับป้ายอันนี้นี่
ป้ายเนี่ยป้าย
ป้ายอันนี้นะครับหมอนทองระยอง
อากูป้ายอากู
<laughs> นี่อยู่ตรงนี้นะฮะนี่ที่มีเสา กล้องวงจรปิดเยอะๆเนี่ย นะครับ เปิดขายทุกวันตั้งแต่ 11 โมงนะครับจนกว่าของจะหมดนะครับถ้าวันธรรมดาก็คือจะหมดช้าหน่อยนะครับมาค่ะ
ไม่ดีเราเคลมให้เลยไม่ต้องกลัวครับ
ใช่อ๋อที่นี่การันตีเนื้อนะครับไม่ดีเค็มให้เลยนะครับ ทุเรียนที่นี่เกรด A นะครับเป็น 3A เลยนะครับเฮียรักผ่านมือเฮียรักในการคัดทุกลูกนะครับ โอเคนะครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ